ญาติพี่น้องพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชร หรือว่าศรรามอเนกลาภ รับบทบาทเป็นองค์พระเจ้าเวสสันดร เนื้อความจะเป็นประการใดค่อยๆชมค่อยๆเชียร์กันไปเนะ ค่ำคืนของวันนี้เราก็จะชมการแสดงของลิเกพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรที่วัดท่าการ้องแห่งนี้ กันอย่างเต็มวงกันเลยทีเดียวหรือว่าเต็มทีม ฝากไว้ด้วยช่วยให้ความรักความเมตตากับลูกหลานนะ เทศมหาชาติทรงเครื่องจากทีมงานพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชร ว่าวัดใดหรือว่าเจ้าภาพท่านใดที่มีความประสงค์จะรับเป็นเจ้าภาพหรือว่าจะติดต่อก็แจ้งความประสงค์กันแต่เนิ่นๆเนาะ
ผม ขอสืบสาน ตำนานชาดก ศรรามหยิบยก มาบรรยาย โบราณท่านกล่าว เล่าไว้ รับฟังกันได้ ทั้งนั้น อัฏฐมหาสโต ปรางองค์พระโพธิสัตว์ อยู่หน้า สม ศิวาวาส รู้แน่ถนัด ทั้งนั้น รู้ว่าวันนี้ จะมี เหตุจะมี พระเพศวันนี้พบ ขอส่ง บังอ่อน เลือดในอก พระไม้ สะทก สะท้าน ไม่ย่อท้อง ต่อ ศรัทธา ใจปรารถนา มอบให้ สู้อุตสาห์ มาแต่ไกล เป็น พรามผู้ใด ดลดาล มีความประสงค์จะนำองค์บพิตร ไปสู่ ยังทิศ พระนิพพาน
เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งญาติพี่น้องต้อนรับนางเอกน้ำเพชรอเนกลาภหรือว่าน้ำเพชรลูกท่าเรือ พร้อมด้วยน้องบอลและก็น้องปอยลูกท่าเรือจ้ะ
พระนางมัทสี มาถึง
น่ารัก น่ารัก
ซึ่งอาสม องค์บรมเวสสันดร ละวอนไหว ไปลูก ไปกันหาผู้ชาลี นำชาลี แตงหา มาฝากไว้ มัดสีจะไป สอกหา พระราพล หม่อมฉันมัทสี ถวายบังคมด้วยเพคะพระทูลกระหม่อม
เกล้ากระหม่อมชาลี ถวายบังคมด้วยเพคะเสด็จพ่อ
ถวายบังคมด้วยเพคะเสด็จพ่อ
เจริญเถิด พระมัทสี พร้อมด้วยพ่อชาลีแม่กันหา ใหญ่เล่าหนาพระน้องเจ้า วันนี้จึงพาลูกทั้งสอง มาเข้าเฝ้าพี่สายผิดเวลา มีเรื่องอะไรกังวลในใจหรือพระมัทสี
พระพุทธเจ้าข้า ได้โปรดกระหม่อมฉันด้วย ช่วยเผื่อแผ่พระบารมีปกเกตลูก เอาน้ำพระทัยพันผูก ตัดประพาสเรียกหา ให้เล่นใกล้ๆพระบาทา เพราะสองกุมาลายังอ่อนแอ ครั้งเมื่อพลัดอกแม่ อยู่แต่เพียงลำพัง ก็จ้องแต่จะโลดโผน เที่ยวโจรเล่นไปตามประสาสัตว์ ไม่รู้ว่าภัยพิบัติจะมาเบียดเบียนเมื่อเพลาใด เมื่อยามที่หม่อมฉันมัทสีต้องจากไกลทุกคราวครั้ง ได้โปรดด้วย ช่วยจงระวังภัยที่จะมี คิดว่าเห็นแก่พระมัทสี แม่เพื่อนยากด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
พระมัทสี เหตุนี้เป็นเพราะว่าเจ้ากังวลในความฝัน เมื่อค่ำคืนนี้ใช่ไหม พี่ได้บอกเจ้าไปแล้วใช่ไหมว่า คนเราหาได้ฝันเหมือนกันทุกค่ำคืนก็หาไม่ ดูอย่างเมื่อคืนก่อนๆเจ้าก็ไม่ได้ฝันร้ายเหมือนกับเมื่อค่ำคืนนี้ เหตุนี้คงเป็นเพราะว่า เมื่อครั้งก่อน เราอยู่ในพระมหานครศรีพลี มีแต่ความสุขและความสบาย บัดนี้ เรามาอยู่ที่เขาวงกต มีแต่ความลำบาก ยามจะกิน ก็มีแต่ของเปรี้ยวเฟื่อนฝาด ยามจะนอนก็ปูราดไปด้วยละอองดินละอองทราย ทำให้ธาตุยักย้ายถ่ายเท ธาตุของเจ้าวิปริตผิดไป จึงทำให้เจ้า เกิดอาการฝันร้ายเช่นนั้นพระน้องรัก รีบไปเถิดนา ไม่ต้องห่วงดวงอาทัยในยเนตรทั้งสอง พี่รับรองว่าจะดูแลรักษา รีบไปเถิดนะพระมัทสี
เพียงแค่มาสี อดจะนึกถึงความฝันเมื่อคืนไม่ได้ จึงห่วงหน้าพะวงหลัง เป็นห่วงสองกุมารกันหากับชาลี บอกฉันมาสี ขอฝากลูกทั้งสองไว้กับพระทูลกระหม่อมด้วย ถ้าหากว่าลูกมีอันต้องเป็นไป มัทสีคงขาดใจตายแน่ๆเลยเพียคะ
รีบไปเถอะนะพระมัทสี พี่จะดูแลลูกทั้งสองเอง
เพคะ ไม่กันหา พ่อชาลี เป็นหน้าที่ของแม่มัทสี ที่จะต้องออกป่าหาพราผล ชาลีเป็นพี่ เมื่อยามที่แม่ไม่อยู่ ต้องดูแลน้อง เป็นหูเป็นตาแทนแม่นะลูกนะ
แมวนะพี่ค่ะเสด็จแม่ภาษี ให้ชาลีกับน้องกันหาไปด้วยคนนะพี่ค่ะ ชาลีสัญญาจะไม่ดื้อไม่ซนเลยพี่ค่ะเสด็จแม่
ทำไมนะลูก พ่อชาลี แม่กันหา ไม่อยากที่แม่มัทสีไม่อยู่ กันหาเป็นน้อง ต้องเชื่อฟังพระทูลกระหม่อมเชื่อฟังพี่ชาลี อย่าดื้ออย่าซนอย่าไปเล่นให้ไกลอาสมนะลูก
ไม่เอาเพคะเสด็จแม่ กันหาไม่อยากอยู่กับเสด็จพ่อ กันหาอยากไปกับเสด็จแม่เพคะ
เสด็จแม่
พ่อชาลีแม่กันหา
ให้กันหาไปด้วยนะเพคะ
นี่มันเกิดอัศจรรย์อะไรกันขึ้น ทุกครั้งลูกไม่เคยอ้อนร้องตามแม่แบบนี้ แต่วันนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นล่ะลูก
อนิจจาน่าสงสาร สมเด็จพระยานามัสส
กันีหาพ่อชาลี
ทรงกันแสงในอันที่จะต้องพลัดพรากจากลูกรักทั้งสองเพื่อเข้าสู่ป่า พบบทบาทการแสดงจาก
อย่าอ้อนร้องตามแม่แบบนี้นะลูก
นางเอกน้ำเพชรอเนกลาภ
สมเด็จ พระนางมัทสี เป็นห่วงชาลีกันหา ต้องจากลูกเจ้า เข้าป่า เสียง ลูกทรา ร้อง ลั่น
แม่ มือสีของล
พี่สิลูกู
กยา
จะรีบไปนะลูกนะ
ต้องเข้าป่า ไปไกล
พี่ชาลี
ต้องบุกป่า ฝ่าภัย ทำให้ พระไทย สถาน
ลูกไม่เคยเป็นแบบนี้เลยลูก
แม่บุกป่า ฝ่าน้ำต้องเดินย่ำด้วยพระบา
กันหา
ท ทั้งหิน กรวดเกลื่อนกลาดลูกกลัวพระบาทของแม่ ดัง
ทุกคราวครั้ง
ลูกไม่เคยเป็นแบบนี้เลยลูก
ไม่อย่างนี้ กันหา ชาลี ลูกรัก ไม่เคยร้องตามยามแม่จากยายเล่าลูกรัก ดื้อรั้น
พระไทยห่อเหี่ยวเลี้ยวหน้าหลัง โอ้ พระนางมัทสี หรือเกิดเหตุร้าย ภัยจะมี ทั่วทั้งอินทรีย์เสียวสั่น นึกถึง ความฝัน ที่หวันหวาด กลัวหมดโอกาส พบกัน
เสด็จแม่
สมเด็จพระยานางมัทรีทรงกลับหน้ามาสั่งกลับหลังมาลาจวนเจียนหัวใจจะขาดร้อนๆด้วยตระหนักในหน้าที่พระนางเธอทรงยกสาแหลกคานขึ้นใส่พระอังสา
เสด็จแม่ เสด็จแม่
พ่อชาลีแม่กันหา
อนิจจาทันใดนั้นสาแหลกคานบันดาล
อยู่กับบิดานะลูก
เสด็จแม่
พิษพัดตกลงจากพระอังสา
อย่าลูก
ยังความวิตกกังวลให้กับพระนางมัทรีเป็นที่ยิ่ง มัทรีจะออกป่าหาผลไม้ได้หรือไม่ติดตามชมกันต่อไปญาติพี่น้อง จากทีมงานพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชร
พระพินิจพิสด พระมัทสี เจ้าทำที เหมือนไม่อยากจากลูก ไป
แม่กันหาทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะลูก ใจย่างขาวก้าวยัง เหมือนร่างร้าย พ่อชาลีจ้า ห่วงลูกรักสุดอะไร ให้อ้าง วอน
รักใดไหนเล่าจะเท่ารักของแม่ที่มีแก่ลูกดี สมเด็จพระยานางมัทรีกำลังตีแผ่ความรักของแม่ให้ได้แลเห็น ผ่านบทบาทการแสดงจากน้ำเพชรอเนกลาภ
พ่อชาลี
โสโทธิสัตโต เราพระเวสสันดร เฝ้ามองดูพระนางมัทรีอยู่ตลอดเวลา พระนางทำห่วงหน้าพะวงหลัง เหมือนจะไม่อยากจากลูกสู่ป่าเสียในเวลานี้
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะลูก
พระโพธิญาณ อยู่ใกล้แค่เอื้อมมือแล้ว พราหมณ์เฒ่าก็ใกล้เข้ามาเต็มที ครั้นเราจะปล่อยพระโพธิญาณให้หลุดลอยไป โดยอิทธิสตรีเพศเยี่ยพระนางมัทรี เห็นทีจะไม่เหมาะสมเป็นแน่แท้ จำเราจะต้องเสแสร้งแกล้งหาอุบาย สำทับพ่อชาลีแม่กันหา และผ่านไปถึงพระนางมัทรี ให้รีบเร่งออกป่าเสียในเวลานี้กันเถอะ พ่อชาลี แม่กันหา ลูกจะเหนียวรั้งเสด็จแม่เข้าไว้ทำไมนะลูก อยู่กับพ่อเถอะนะลูก แม่เจ้า จะเข้าป่าไปหาพระราผล อยู่กับพ่อนะลูกนะพ่อชาลี
ไม่เอานะพี่ค่ะเสด็จพ่อ ชาลีไม่อยากอยู่กับเสด็จพ่อชาลีอยากไปกับเสด็จแม่มาสิพี่ค่ะ
ชาลี ทุกครั้งลูก ไม่เคยอ้อนร้องงอแงแบบนี้มาก่อน เหตุใดเล่าวันนี้ ลูกจึงงอแงแบบนี้ล่ะลูกพ่อชาลีแม่กันหา พระมัทรี เจ้าไม่รู้หรอกหรือว่าเวลานี้ มันสายแล้ว เจ้ายังไม่ออกป่าหาพราผลอีก มัวแต่นั่งร่ำไร ร้องไห้อยู่ทำไมกันเลย
มัทรีไม่ได้ร้องไห้เพคะ
เจ้าไม่ได้ร้องไห้ แล้วนั่นน้ำตาของเจ้า มันไหลออกมาจากไหนพระมัทรี
มันเป็นน้ำตาแห่งความรัก ความห่วงใย ที่มัทรีมีให้ลูกทั้งสอง มันไหลออกมาเอง มัทรีไม่ได้ตั้งใจเพคะ
เหลวไหลนะพระมัทรี ไม่มีหรอก คนเราอยู่ดีๆน้ำตาจะไหลออกมาเองได้ ไม่ต้องอ้อมค้อม บอกกับพี่มาตรงๆว่าวันนี้เจ้าขี้เกียจออกป่าหาพระราผลใช่ไหม
เจ้าพระคุณเอ๋ย มัทรีไม่ได้เกียจคร้าน เพียงแค่มัทรี อดจะนึกถึงความฝันไม่ได้ มัทรีเป็นห่วงลูกรักทั้งสอง ขอพระกรุณาพระทูลกระหม่อม ให้มัทรีได้หยุดอยู่กับลูกสักวันเถิดเพคะพระทูลกระหม่อม
อะไรกันพระมัทรี นี่ออกป่ามาได้เพียงแค่7 เดือนเท่านั้น เสด็จพ่อเสด็จแม่ ก็ห้ามปรามเจ้าแล้วใช่ไหมว่า อย่าตามเสด็จพี่เวสสันดรมา แต่เจ้าก็ไม่ยอมเชื่อฟัง บัดนี้ เจ้าลืมคำสัญญา ที่ให้กับพี่ไว้แล้วหรือพระมัทรี
ทูลกระหม่อมเอ๋ย มัทรียังจำได้ทุกถ้อยคำ ไม่เคยลืมเลือนเลยเพคะ
เจ้าให้สัญญากับพี่ ไว้ว่าอย่างไรบ้างพระมัทรี
สัญญาข้อที่หนึ่ง มัทรีจะขอเป็นเกือกทองรองพระบาท เป็นข้าบาทบริจาริกา อยู่รับใช้ ใต้เบื้องพระยุคลบาท จนกว่าพระองค์จะสำเร็จพระโพธิญาณ สัญญาข้อที่สอง มัทรีจะซื่อสัตย์ รักเดียวใจเดียวต่อพระทูลกระหม่อม จนกว่าชีวิตจะหาไม่ สัญญาข้อที่สาม มัทรีจะออกป่าหาพระราผล ไม่ขาดสักเพลาเพคะ
ขอบใจพระมัทรี ที่เจ้ายังจำคำสัญญาที่ให้กับเสด็จพี่เวสสันดรได้ แต่เจ้ารู้ไหม ว่าบัดนี้การกระทำของเจ้ามันกำลังจะรางเรือนไป สายแล้วพระมัทรี วันนี้เจ้าจะออกป่าหาพระราผลหรือไม่
พระทูลกระหม่อม ได้โปรดเถิดเพคะ มัทรีขอเพียงวันเดียว ให้มัทรีได้อยู่กับลูกเถิดเพคะพระทูลกระหม่อม
พระมัทรี ถ้าวันนี้เจ้าไม่ไปป่า และลูกรักทั้งสอง จะกินอะไรเข้าไป
ไม่ทราบเพคะ
อะไรกันพระมสี ลูกรักทั้งสองไม่มีอะไรจะกินเข้าไป เจ้าตอบหน้าตาเฉย ว่าไม่ทราบ พระมสี เจ้าลองเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น มองดูกิ่งไม้ บนยอดไม้นั้น ดูสิงสาราสัตว์นกหนูกาไก่ นั่นมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันยังเที่ยวบินคาบหาอาหารมาเลี้ยงลูกของมันให้รอดตายได้ แต่นี่พระมสี เธอเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ เป็นแม่ผู้รักลูกดังดวงตาดวงใจ หรือเธอยังไม่เข้าใจในความเป็นแม่ แม่คือผู้ให้ แม่คือผู้เสียสละ แม้แต่ชีวิตแม่ก็ให้ลูกได้ แม่ยอมอด เพื่อให้ลูกอิ่ม แม่ยอมทุกข์ เพื่อให้ลูกสุข จะลำบากยากเย็นสักเพียงใด แม่ยอมได้เพื่อลูก พระมสี นี่เธอไม่อายต่อทุกคนที่มาในสถานที่แห่งนี้ ไม่อายต่อสัตว์เดรัจฉานบ้างเลยหรืออย่างไรพระมสี
เจ้าพระคุณเอ๋ย ได้โปรดอย่าเปรียบมัทรี เป็นเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานเลย ไม่ว่าจะสัตว์มนุษย์ หรือว่าสัตว์เดรัจฉาน ขึ้นชื่อว่าแม่ ก็ย่อมมีความรักความห่วงใยให้กับลูก เปรียบเสมือนมัทรีในตอนนี้ ถ้าลูกมีอันต้องเป็นไปมัทรีต้องขาดใจตายแน่ๆเลยเพคะพระทูลกระหม่อม มัทรีขอเพียงวันเดียว
ตามใจเจ้าเถิดพระมสี ถ้าวันนี้เจ้าไม่ออกปาก ก็ตามใจเจ้า แต่เราเองพระเวสสันดร จากมหานครศรีพลีสู่เขาวงกต ก็เพื่อมุ่งหวังที่จะปฏิบัติ ให้ถึงซึ่งพระโพธิญาณที่อยู่ณเบื้องหน้า พระโพธิญาณที่หวังเอาไว้ ถึงมันจะไม่สำเร็จ ก็ช่างมันเถอะ แต่พี่ จะต้องทนเห็นลูกทั้งสอง ต้องอดตายไปต่อหน้าต่อตาคงจะเป็นไปไม่ได้ พระมัทสี ถ้าวันนี้เจ้าไม่ออกปากก็ไม่เป็นไรงั้นส่งเสด็จข้าจะเช้าสารมาพี่จะไปเอง
กระหม่อมมัทรียอมแล้วไหมคะ พระทูลกระหม่อม บัดนี้ มัทสีได้คิดได้สติแล้ว อยากให้หม่อมฉันมัทสีต้องบาปกับตัวบาปกับหัวใจไปมากกว่านี้เลย หม่อมฉันจะออกป่าหาพระราพล มาให้ลูกรักทั้งสองได้เสวย หม่อมฉันเพียงแค่ขออยากจะฝากลูกทั้งสองไว้กับพระทูลกระหม่อมด้วย
พระมัทสี บัดนี้เจ้าได้สติกลับคืนมาแล้ว รีบออกป่าหาพระราผลเถิดนะพระน้องรัก เดี๋ยวจะสาย ไม่ต้องห่วง พ่อชาลีแม่กันหา พี่จะดูแลลูกทั้งสอง ให้เที่ยวเล่นอยู่แต่ใกล้อาสม มิให้ห่างหูห่างตาหรอกนะพระมัทสี
แม่กันหา พ่อชาลี เป็นหน้าที่ของแม่มัทสี ที่จะต้องออกป่าหาพระราผล ถ้าแม่แบ่งภาคได้ แม่จะแบ่งเป็นสองภาค อีกภาคหนึ่ง แม่จะอยู่ถนอมกล่อมเกลี้ยง เลี้ยงลูกของแม่ทั้งสองไม่ยอมให้ห่างอก ภาคหนึ่ง แม่จะออกป่าหาพระราพล มาให้ลูกของแม่ทั้งสองได้เสวยไม่หิวโหยและก็อดอยาก แต่แม่มัทสีทำไม่ได้ แม่กันหา อย่าได้เรียสน แม่สัญญาว่าจะรีบไปและจะรีบกลับมาหาลูกนะลูกนะ
เสด็จแม่ไปแล้ว เสด็จแม่จะไม่กลับมาหากันหาอีกหรอเพคะ
อย่าพูดแบบนี้สิลูก
เสด็จแม่
ต่อให้มีนรกมาขวางหน้า มีภูผามาขวางกัน จะลำบากสักเพียงใด แม่มัทสีคนนี้จะฝ่าฟันอุปสรรค กลับมาหาลูกรักของแม่ทั้งสองให้ได้นะลูก
ด้วยตระหนักในหน้าที่มัทสีจึงจำใจจำจากลูกรักเพื่อเข้าสู่ป่าหาผลไม้ บทบาทการแสดงจากน้ำเพชร อเนกลาภ
ปางสมเด็จพระนาง มัทสี สี สวัสดิ์ เสด็จรวบรัดพระวาดยังวาดผวางพระไทยพันผูก ถึงลูกยาโอชาดีกันหา ยอดดวงใจ พระไทยพันผูก ลูกไม่ลืมเลย เดินพลางสวาย กันแสงให้ น้ำพระเนตรแม่ก็ลัง ยัง ไม่ขาดสายสู่ฝืนพระไทยสู่ฟางหิมพานต์ พระ พินิจ แม่พิษสะด ผู้พล ละไม้ พี่ไหน นพนา พี่คน ผิดต่าง มาแปลพัน ที่เคยได้ สอยไปเมื่อวันวานกลับ พี่คนการออกดอกอยู่ดาษสดา ที่เคยออกดอกออกเป็นพุ่มเป็นพวงก็กลับลอยลวงไปเกลื่อนดินสิ้นป่า แม่เคยเก็บร้อยกลองไปฝากสองลูกยาโอชาลีกันหา จะทำฉัน ได้ จะขอสมมติบริเวณวัดว่าเป็นป่าหิม มพานต์ผู้ชมทุกท่าน ช่วยเป็นผล ไม้ ทุกท่าน ที่ได้มา ช่วยกันสละปัจจัย แม่ อย่าไป เสียดงเสียดาย กับไอ้ กระดาษใบ เดียว
เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งญาติพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับลูกหลาน นี่คือน้ำเพชรอเนกลาภ สาธุชนทั้งหลายบัดนี้มัสซีจะได้เข้าสู่ป่าหาผลไม้ดังนั้นญาติพี่น้องทุกคนเนาะช่วยเป็นผลไม้ใส่หาบมัสซีนะโยมนะ ทุกบาททุกสตางค์เราจะไม่เอาไปไหนโยมจะได้น้อมถวายไว้ที่วัดท่าการ้องนี้ส่วนท่านใดที่จะให้รางวัลกับศิลปินนักแสดง
โอ้ ครับ
น้องเฮนหรือว่าน้ำเพชรอเนกลาภ